Order is imbalance.
Darksiders 3 Review
The seven deadly sins roam the earth free of our prison.
เมื่อบริษัท THQ ต้องปิดตัวลง ชะตากรรมของแฟรนไชส์ Darksiders ก็ดูริบหรี่ และหลังจากที่ผ่านมา 6 ปีจาก Darksiders 2 ทีมผู้สร้างก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อสานต่อซีรีส์ภายใต้สตูดิโอใหม่ ในชื่อ Gunfire Games และแม้ว่าใน Darksiders 3 จะเต็มไปด้วยไอเดียต่างๆที่น่าสนใจ แต่ตัวเกมก็อาจจะไปไม่ถึงที่หวัง เนื่องจากบั๊กต่างๆในตัวเกมทำให้บางครั้งรู้สึกเหมือนเกมยังทำไม่เสร็จดี
Fury. Your quest for the seven
เรื่องราวของ Darksider ถูกดัดแปลงจากตำนานคริสต์ที่เล่าถึงสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์นั่นคือเทวดาและปีศาจ ตัวเอกของเกมแต่ละภาคก็คือเหล่า Horsemen หรือจตุอาชา ลูกครึ่งเทวดากับปีศาจ โดยภาคแรกคือ War หรือสงคราม ภาค 2 Death หรือความตาย และในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็น Fury หรือความเกรี้ยวกราด โดยจะเป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันกับภาคที่ 2 ซึ่งเราจะต้องยับยั้ง Seven Deadly Sins หรือบาปทั้ง 7 ประการที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากที่คุมขัง ก่อนที่จะลามไปยังโลกมนุษย์ Darksiders คือเกม action แนว Hack and Slash ที่ 2 ภาคก่อนจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของ Zelda และ God of War แต่ในภาคนี้ตัวเกมเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Soul Series ทั้งไอเทมฟื้นพลังอย่าง Nephilim Respite ที่สามารถเติมได้ด้วยการจัดการกับเหล่าศัตรู และเมื่อเราฆ่าศัตรูลงได้จะได้รับ Soul ที่สามารถนำไปใช้ซื้อของหรืออัปเกรดต่างๆได้ แต่ถ้าหากเราตาย Soul ของเราจะถูกทิ้งไว้ที่จุดเดิม แล้วต้องย้อนกลับมาเอาใหม่นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่คล้ายคลึงและดูมีความเกี่ยวเนื่องกับ 2 ภาคที่แล้ว คือการออกแบบโลกภายในเกม พื้นที่และสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีกลิ่นอายเหมือนกับ 2 ภาคแรก เช่น สุสาน ท่อระบายน้ำ และถนนในเมืองที่พังทลาย แต่สิ่งที่หายไปคือแมปที่มีขนาดใหญ่ และการเชื่อมต่อกันรวมไปถึงดันเจียนที่ซับซ้อน เปลี่ยนไปเป็นการพยายามเชื่อมต่อโลกต่างๆ เข้าด้วยกันแบบไร้รอยต่อ และเพิ่มสิ่งต่างๆ ให้เข้ากับแต่ละพื้นที่ให้ดูหนาแน่นขึ้นแทน ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ และตัวฉากต่างๆของแต่ละ area ก็ทำออกมาได้เข้ากันกับเกม แม้ว่าเมื่อเชื่อมต่อกันแล้วอาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็ตาม รวมไปถึงตัวฉากยังขาดความอลังการทำให้ไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นในการสำรวจอีกด้วย ตัวเกมสามารถให้เราเดินทางย้อนกลับมายัง map เก่าๆได้ โดยสามารถใช้ ability ใหม่ๆ ที่ได้มากลับมาปลดล็อกเส้นทางใหม่ๆได้ แต่เมื่อปราศจากแผนที่หรือการออกแบบ level design ที่เหมาะสมแล้ว ก็เป็นการยากมากๆ ที่จะจำได้ว่าจะต้องย้อนกลับมาตำแหน่งตรงไหนนั่นเอง ใน Darksiders 3 จะเน้นความเป็น action มากกว่า 2 ภาคแรกที่ผ่านมา และเนื่องด้วยอาจจะต้องการให้ตัวเกมกระชับขึ้น จึงได้ตัดระบบต่างๆ ในแบบ RPG ไป เช่น Side Quest หรือ Talent Tree รวมไปถึงความหลากหลายของอาวุธ แทนที่ด้วยการเลือกอัปเกรดค่าความสามารถจาก 3 ชนิด เมื่อเราอัพเลเวลและเพิ่มความสามารถในการอัปเกรดอาวุธเดิมๆ มาแทนที่ และด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กล่าวมานี้ ก็อาจจะทำให้ดูเหมาะสมกับตัวเกม แต่เมื่อปราศจากอาวุธชุดเกราะใหม่ๆ หรือการได้สำรวจ dungeon นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลัก ก็ทำให้ตัวเกมเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปจากความรู้สึกของผู้เล่นนั่นเอง Gameplay ในภาคนี้ยังคงสไตล์ Hack and Slash ที่ยังคงคล้ายๆกันกับภาคก่อน ทั้งการต่อคอมโบ กลิ้งหลบให้ถูกจังหวะ ซึ่งสามารถทำออกมาได้สนุก แม้ว่าบางครั้ง มุมกล้องและระบบ lock on จะน่าหงุดหงิดอยู่บ้าง ศัตรูต่างๆ ดูยากขึ้นกว่าในภาคก่อนๆทำให้ผู้เล่นต้องมีสติในการเล่นอยู่ตลอดเวลา บรรดาเหล่าบอสในเกม อาจจะยังดูไม่อลังการและน่าตื่นเต้นเท่าที่ควร รวมไปถึงปริศนาต่างๆ ภายในเกมก็ยังค่อนข้างน่าผิดหวัง โดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกที่ส่วนใหญ่จะมีเพียงแค่การโยนแมลงเพื่อใช้ระเบิดสิ่งต่างๆ เท่านั้น แม้ว่าช่วงหลังๆ ปริศนาจะดูหลากหลายมากขึ้น แต่โดยรวมก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ตลอดเส้นทางของ Fury เราจะได้รับไอเทมและความสามารถใหม่ๆ เช่น Salvation ดาบ Cross Blade ที่ใช้คล้ายๆกับบูมเมอแรง หรือการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้กับอาวุธของเรา นอกจากนั้นยังมี shard หรือไอเทมที่ใช้เพิ่ม buff เช่นโจมตีให้หนักขึ้น หรือเพิ่มพลังชีวิต สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในการอัปเกรด Fury คือระบบ Hollow Form ซึ่งแต่ละแบบจะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน และมีอาวุธรองอื่นๆให้เราได้ใช้ เช่น Flame Hollow ที่จะมีอาวุธรองเป็น Chains of Scorn ดาบโซ่เปลวเพลิงที่สามารถใช้เผาไหม้ใยแมงมุมได้ นอกจากนั้นยังมีความสามารถอื่นๆที่จะได้มาเรื่อยๆตลอดเกม เช่น Double Jump Counter Attack หรือเดินบนลาวาเป็นต้น ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 Hollow ที่จะสามารถปลดล็อกได้ และการสลับใช้งานก็สามารถทำได้ตลอดเวลา จึงทำให้จังหวะของตัวเกมดูลื่นไหลมากขึ้น Darksiders 3 ยังมีปัญหาด้านเทคนิคอยู่ค่อนข้างเยอะ ทั้งเกมค้าง หรือฉากต่างๆไม่ยอมโหลด ที่ทำให้ต้องรีเซ็ตเกมใหม่ รวมไปถึง frame rate ที่ตกบ่อยมาก และการโหลดที่บ่อยเกินไปในขณะที่เข้าสู่พื้นที่ใหม่ๆ ที่บางครั้งอาจจะต้องรอนานกว่าที่ควรจะ เป็น
When I'm done, there will be no sins left standing.
Darksiders 3 มีคอนเซปต์ต่างๆ ที่ดูน่าสนใจ ทั้งระบบการต่อสู้และระบบ Hollow แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เหล่าปริศนาดูอ่อนเกินไป ฉากต่างๆ ที่ดูไม่น่าตื่นตา และปัญหาบั๊กต่างๆ ที่มีมากมาย แต่หากคุณคือผู้เล่นที่ผ่านมุมมองของจตุอาชามาแล้วกว่า 2 ภาค และต้องการสานต่อเรื่องราวของพวกเขาต่อ ก็อาจจะต้องทำใจกับข้อเสียต่างๆ และสนุกไปกับสิ่งที่ตัวเกมพยายามนำเสนอ ดังนั้นแม้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของแฟรนไชส์ Darksiders อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่ควร แต่ก็อาจจะไม่ได้แย่จนเกินไป
Take heed, horseman. The true consequences of this
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Darksiders 3 พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Day of reckoning is at hand.